ไปแล้วครับผมหมอบไปแล้ว ลมมันตีกับ ชายเสื้อ มันก็เลยมีเสียง หมอบไปแล้วเว้ย เราไม่หมอบเพราะรถเราไม่แรง อุ้ยเดี๋ยว มีอุบัติเหตุมีอุบัติเหตุ เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน เอ้ยเราเป็นเด็กไทยเราต้อง ช่วยเหลือกัน เดี๋ยวไปดูกัน เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจอดดูกันเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นหยังครับ รถล่มเหรอครับ อ๋อครับ รถพยาบาลนะบ่ครับ
อ๋อจ้ะ
อ๋อครับผม
บ่เป็นหยังเด้อ
5 โมงแล้ว เขาไม่น่าจะเป็นไรนะ รถน่าจะเกี่ยวกันมั้ง ยางมันยังร้อนอยู่เลย โอเคไม่น่าจะเป็นไรหรอก มาดู อุทาหรณ์เลยนะเนี่ย เขาหน้าเดี๋ยว เอาดูรอยก่อนถลาย ไม่น่าใช่รถเกี่ยวกันนะ ผมน่าจะเป็นดูรอยถลายนะครับผม นี่ไงชนตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ตรงโนนตรงนี้นี่ ดูดิ ยังมีรอยถลายอยู่ โอ้โห น่ากลัวนะครับผม เราก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก เพราะเขาเป็นคนช่วยอยู่แล้ว ขับมาเห็นแต่ตอนนั้น ตอนดึงรถขึ้นนะ อันตรายมากเลยนะครับผม ขับขี่รถก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผม โอ้ยายแข็งแรงมากเลย ยายไปไหนมาเนาะ โอเคเขามีคนช่วยแล้วเราก็ มาดูแล้วก็ถามนิดๆหน่อยๆแล้วก็จากไป รถนั่นจะเกี่ยว ถนนที่มันพื้นมันไม่เท่ากันนะครับผม เขาอาจจะไม่ทันมองก็ได้ แล้วเราก็จากไป คนไม่น่าจะเจ็บมากนะครับ น่าจะเข่าแตก ข้างหนึ่ง ที่ผมเห็นนะ น้ำมันจะหมดละ เติมวันสองวันหมดเลยเว้ย ขับบ่อยมาก <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ